มาป้ายยาซีรีส์จีนพีเรียดเรื่องใหม่ค่ะ ก็คือเรื่องซื่อจิ่นหวนรักประดับใจ เป็นซีรีส์แนวย้อนเวลาที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้แนวพล็อตย้อนเวลามันเยอะไปไหม แต่มันสนุกค่ะทุกคน เรื่องนี้นางเอกของเราเจียงซื่อหรือว่าคุณหนูสี่จวนตงผิงป๋อได้ย้อนเวลากลับมาหลังจากที่ถูกคู่มั่นจี้ฉงอี้เนี่ยผลักตกแม่น้ำจินซุยแล้วก็ได้พระเอกอิ๋วชีเนี่ยมาช่วยนางไว้ แต่ก็เพราะว่าอิ๋วชีเนี่ยเคยยิงธนูปักอกนางจนตุยในชาติที่แล้ว เจียงซื่อเนี่ยก็เลยพยายามที่จะเรียกอิ๋วชีอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าใครได้ดูฉากนี้นะคะ ก็น่าจะคิดเหมือนกับเราว่าพระเอกน่าจะไม่ใช่คนยิงค่ะ เพราะว่าลูกธนูก็ยังอยู่บนคันธนูไม่ทันยิงออกมาเลยด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นอิวชีก็พยายามเข้าหาเจียงซื่อค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าตาสัญลักษณ์เทพธิดาหนานอูที่อยู่บนหลังคอของนางเอก มันก็เลยกลายเป็นคนหนึ่งอยากจะเข้าหา ส่วนอีกคนก็พยายามที่จะถอยหนี แต่ขอบอกไว้เลยนะคะ พอนางเอกของเราไม่ถอยหนีเนี่ยก็คือล็อกมงสุดๆ คือถ้าสังเกตสักหน่อย ถ้าคนในเรื่องสังเกตสักหน่อยนะ จะรู้เลยว่าสายตานางเอกเนี่ยล็อกมงไว้แล้วว่าคนเนี้ยแหละของฉัน ส่วนพระเอกของเรานะคะ นอกจากความเท่เขาเป็นแม่ทัพเนาะเขาก็เท่อยู่แล้ว ความหล่ออันนี้มันใช่อยู่แล้ว พี่อี้ก็คือที่สุด แต่มีสิ่งหนึ่งค่ะที่พระเอกของเรามีอีกก็คือความตลก คือพี่อี้เป็นคนที่เล่นได้แบบตลกหน้าตายสุดๆอะแล้ว character ตัวละครนี้ก็แบบตลกด้วยเช่นกัน ความตลกในที่นี้ก็คือนางชอบไปกันซีนผู้ชายคนอื่นเว้ย และที่ขำสุดๆคือซีนที่นางป่วยแล้วนางสำออยค่ะใดๆคือความเป็นแม่ทัพโดนแค่นี้เป็นแผลแป๊บเดียวนางไม่หายนางสำออย นางกินยาไม่ได้ซดน้ำแกงไม่ได้ ต้องทำยังไง ต้องให้สาวป้อน เอากับพี่เขาสิแก แล้วถ้ามาพูดถึงชีวิตในชาติก่อนของนางเอกของเรานะคะ เป็นอะไรที่สารพัดสารเพจะเจอมาก คือในครอบครัวของนางเอกอะนอกจากพ่อกับพี่ชายก็คือไม่มีใครที่ดีสักคน ไม่ว่าจะย่า น้องชายพ่อ อาสะใภ้พี่สาวน้องสาวทั้งหลายแหละ แต่ยกไว้ให้คนหนึ่งเป็นใครอันนี้ก็ต้องมาดูค่ะ ก็คือไม่มีใครแม่งดีจริง ๆ คือย่าก็แบบลำเอียงแล้วก็คิดถึงแต่หน้าตาของตระกูล คือทุกคนล้วนแต่คิดถึงผลประโยชน์ทั้งนั้นนะคือถ้าใครไปดูจะหงุดหงิดกับบ้านนี้ประมาณหนึ่งแล้วถึงพ่อนางเอกอ่ะจะเป็นพี่ชายคนโตของบ้านใช่ปะแต่ว่าไม่มีอำนาจนะคะแล้วตอนที่นางเอกเกิดอ่ะแม่ก็ตายอีกอาสะใภ้รองเนี่ยก็เลยกุมอำนาจในจวนแล้วพ่อนางเอกอ่ะได้แต่งกับคู่มั่นไปก็ไปเจอแม่สามีที่ไม่ดีแถมผัวก็ไม่รัก หลังจากนั้นในชีวิตก็ผกผันหกระเหินไปเจอกับพระเอกจนรักกันแล้วแหละจะแต่งกันอยู่แล้วแต่ก็มีมารผจญเราน่าจะพี่ชายตายพ่อก็มาถูกประหารอีก เรียกว่าเป็นนางเอกที่สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กับของจริงเลยคนนี้ คือชีวิตในชาติที่แล้วของนางเอกเป็นอะไรที่แบบสุดๆไปเลยอะคือแบบคนคนหนึ่งมันต้องเจอขนาดนี้เลยเหรอวะก็เลยทำให้ในชีวิตใหม่ที่เจียงซื่อได้มาเนี่ยก็เลยตั้งใจที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของตนไม่ให้ซ้ำรอยเดิม และสิ่งแรกที่เจียงซื่อตั้งใจจะทำก็คือการถอนหมั้นกับจี้ชงอี้เพราะว่าคู่หมั้นคนนี้เขามีคนรักอยู่แล้ว และก็เพราะเจียงซื่อจับได้นี่แหละก็เลยโดนผลักจนตกน้ำคือเจียงซื่อไปเจอคู่หมั้นกับชู้จับได้คาหนังคาเขาบนสะพานเว้ยก็เลยพยายามที่จะไปดูหน้าผู้หญิงแต่อีผู้ชายมันกันไว้ไงมันกันไว้แล้วแบบกันไปกันมาผลักนางเอกตกน้ำจ้ะแต่การถอนหมั้นมันก็ไม่ง่ายอย่างแรกเลยถึงพ่อนางเอกจะเห็นด้วยแต่อีอาสะใภ้รองเนี่ยตัวดีตัวดีทีนี้ทุกคนก็ต้องมาดูแล้วนะคะว่าเจียงซื่อเนี่ยจะถอนหมั้นได้ด้วยวิธีไหนแล้วก็จะเปลี่ยนชีวิตของตนเองไปได้ขนาดไหน แล้วก็มีประโยคหนึ่งที่เราชอบในซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยค่ะ ก็คือประโยคที่ว่าผู้ที่ช่วยตัวเองสวรรค์ก็จะช่วยผู้นั้น ผู้ที่ละทิ้งตัวเองสวรรค์ก็จะละทิ้งผู้นั้น ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ว่าชีวิตเธอจะเจออะไรมา ก็ขอให้อย่าละทิ้งตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองจมไปกับไอ้สิ่งแย่ๆที่เจอแบบเราจะต้องช่วยตัวเองพยุงตัวเองขึ้นมา ไม่ต้องรอหวังให้ใครมาช่วยง่ายๆเลยก็คือรักตัวเองก็อย่างที่ว่านะคะ รักตัวเองไม่เจ็บสักวันสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ได้พระเอกอวี๋ชีเนี่ยรับบทโดยจางหว่านอี้ brand am แห่งวังหลวงบทราชนิกูลก็คือเหมาะกับพี่เขามาก ใส่ชุดชาวบ้านก็ยังกลบออร่าความราชนิกูลหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์พี่ไม่ลง และก็ยังคงคอนเซปต์พระเอกร้อยมีมอยู่นะคะ ออกมาทีนึงก็ได้มีมทีนึง ส่วนนางเอกของเราเจียงซื่อรับบทโดยจิ่งเถียน เจียเจียคนสวยที่สวยแบบตะโกน สวยมาก คือแบบว่าสวยอะสวยทุกฉากสวยทุกวีสวยทุกตอน ไม่มีตอนไหนที่เจียเจียจะไม่สวยเลย และในเรื่องเนี่ยก็ยังเป็นสาวงามที่ขึ้นชื่อเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือเรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาดแล้วก็หาเงินเองได้ด้วยเราเรื่องนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องฉากหรือว่าชุดสวยเหมือนกันแล้วบทของเขาเนี่ยก็ทำออกมาดีแล้วก็กลมกล่อมมากๆ อยากจะให้ลองดูจริง ๆ ค่ะแล้วเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ แต่ถามว่าเครียดขนาดนั้นไหมก็เรียกว่าไม่เครียดนะทุกคนคือมันดูเพลินแล้วก็ดูสนุกจริงๆค่ะ เพราะทางนี้ก็คือติดสุดๆณจุดนี้นะคะ ก็ตอน Express ใกล้ชั้นด่วน เราเรื่องนี้เนี่ยสามารถรับชมได้ที่ WeTV มีทั้งหมด 40 ตอนจบ แต่ยังไม่จบนะคะทุกคน เพราะว่าซีรีส์เนี่ยเพิ่งจะ on air เนาะแล้วก็มีนิยายชื่อเดียวกันด้วยค่ะ ส่วนใครที่รอพากย์ไทยเนี่ยก็ต้องรอประกาศจาก WeTV อีกทีนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่กลัวลงแดงแล้วก็ดูซับไทยได้ก็จัดได้เลยค่ะ ส่วนเรานั้นนะคะก็ได้ลงแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ